เล่น YouTube ดีกว่าดู YouTube <laughs> สไลด์ขึ้นสไลด์ลงดูของอะไรดีกว่า <laughs> อุ๊ยอะไรแจ้งเตือนอะ ไหนดูดีกว่า โอ้วันนี้มีของขวัญฟรีเหรอ ทีก้าทีก้า หนา มีของขวัญฟรีจริงนี่ ใช่ใช่ใช่ เรื่องใหญ่แล้วไปรับกันเอาแท็บเล็ตพี่มาเลยเดี๋ยวพี่ไปเก็บก่อนนะ โหพี่นิชาบอกไปแล้วนะน้อง เอามาเก็บเก็บเก็บเราต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวมีคนขโมยค่ะเอากระเป๋าตังค์ของพี่ไปด้วยไปแล้ว พ่อแม่คะ อะไรลูกแม่จะกินโดนัทถ้าลูกพ่อจะกินขนมเนี่ย แม่จะกำลังกอดตุ๊กตาของนิชาเดี๋ยวส่วนพ่อจะมาเล่นตุ๊กตาของทีก้า พ่อแม่คะวันนี้หนูขอไปรับของขวัญฟรีได้ไหมคะวันศุกร์น่ะ ฮะ ลูกวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์นะลูก ใช่ค่ะแต่มันมีของขวัญฟรีแจ้งเตือนมาหนูขอไปก่อนนะคะ สงสัยลูกจะลืมวันหรือเปล่านะ นั่นล่ะสิวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์นะ ฮะ ไปเลย ไปกันเลยน้อง เย่ถึงสักทีน้อง ได้คิวที่หนึ่งไป พี่แคมค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่แคมโอเคค่ะ ชื้อปึ๊บปุ้งปุ้งปุ้งพลังล่างล่างเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่แคม พี่นิชาหนูขอกอดได้เปล่าได้ได้ได้ พ่วงพี่ชายกดคนที่สอง ฮิฮิตื่นเต้นจังเลยคราวนี้จะได้อะไร ว่าแล้วเชียร์ต้องเป็น H เอ็ม เอ็ม คราวนี้จะได้เลยนะคะชุดหรือเปล่าพี่คิดว่าได้ accessory แน่เลย หลับตา ปด <gasps> ชุด <laughs> หนูทายถูกว่าเป็นชุดพี่นิชาคิดว่า accessory เหรอ ฮะ ใช่ เฮ้พี่นิชาทายผิดหนูทายเป็นชุดแสดงว่ามันช่วยต้องเป็นของหนูแน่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  น้องอย่าเล่นน้ำลายสิไม่ดีนะ ไม่น่ารักเลยนะเด็กที่เล่นน้ำลายเนี่ย <laughs> พี่นิชาแพ้หนู หนูได้ชุดตัวนี้นะ ยังไงอะน้องก็ไม่ได้ใส่หรอกเพราะว่ามันไซส์ไม่ได้ไซส์หนู น้องใส่มันไม่ได้อยู่แล้วแหละมันใหญ่ <laughs> ใส่ไม่ได้แต่หนูก็ต้องได้นะคะเพราะว่าพี่นิชาทายผิดพี่นิชาทายเป็น accessory แต่ของหนูทายเป็นชุดหนูก็ถูกนะจ๊ะ อืมฉีก้าเอามันมานี่เลย <laughs> มันก็ต้องเป็นของหนูอย่างละค่ะ เดี๋ยวพี่ชาจะเอาเป็นไปใส่นะ นะพี่นิชา <laughs> อ่าเห็นไหมพี่ใส่พอดีเป๊ะเลย อือพี่นิชา ตรึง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 พ่อมาแล้วใช่ใช่ใช่ใครทำให้ทีก้าร้องไห้อีกนะ ไหนมาคิวที่สองอ้าวว่าแล้วเชียวว่านิชากับทีก้าต้องมารับของขวัญฟรีวันเวทที่ไม่ใช่วันศุกร์ นี่ค่ะพี่แคม อ้าสวัสดีค่ะคุณแม่ของทีก้ากับพี่นิชา สวัสดีค่ะจะมาหานิชากับทีก้าแล้วค่ะ ใช่แล้วครับ อยากรับของกินหน่อยไหมครับ อ่าไม่เป็นไรหรอกค่ะดิฉันเกรงใจละค่ะ ปังปังปังสเต็มพัก เครื่องชั่งน้ำหนักพัวเสร็จแล้วค่ะ เอ้ โอ้แม่มา ฮ่าฮ่าแกล้งร้องไห้ดีกว่า <gasps> นี่แม่แม่แม่จ๋าพ่อจ๋าพี่นิชาแกล้งหนู พี่นิชาแกล้งหนู ทริคนี้ได้ผลแฮะ พี่นิชาแกล้งหนูเอาชุดของหนูไปหนูรับของขวัญฟรีพี่นิชาทายผิดพี่นิชาคิดว่า เอ่อของขวัญฟรี H&M มันนั้นน่ะมันมันเป็น accessory แต่ของหนู ที่หนูทามันเป็นชุดมันก็ต้องเป็นของหนูสิคะแม่ โอ้ไม่เป็นไรนะลูกพ่อพ่อเอาตุ๊กตาเรนเดียร์นี่นี่ลูกเอาตุ๊กตาเรนเดียร์ไหมขอบคุณค่ะแม่ ทีก้าแกล้งร้องไห้เหรอ ไหนลูกชุดตัวไหนชุดตัวพี่นิชาใส่อยู่สีสีขาวแล้วก็มีลายตัวเมาเทน่ะ ฮะ ลูก ลูกขโมยชุดของทีก้าไปเหรอหนูไม่ได้ขโมยนะคะมันเป็นไซส์ของหนูอยู่แล้วทีก้าใส่ไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องเป็นของหนูหรือเปล่าคะ ฮะ ลูกต้องไปขอโทษน้องเดี๋ยวนี้ ฮึม <gasps> ขอโทษเดี๋ยวนี้ไม่เอาค่ะนี่ลูกเป็นเด็กดื้อเหรอเออไม่ค่ะอืม เออทุกคนตอนนี้โดนพ่อกับแม่ดูแล้วก็ทีก้าก็มากดพี่นิชาอีกแกล้งร้องไห้ด้วยทุกคนคะคิดว่าใครผิดกันแน่พี่นิชาหรือทีก้าคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะพี่นิชาหรือทีก้าคอมเมนต์มาเลยนะคะอืม งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายนี่มาตามมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวพ่อจะจับตัวหนูนะไม่ไม่ไม่อย่าเอาชุดของหนูไปมันเป็นชุดของหนูนะคะเออ